ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับ คลิปนี้มาอยู่ที่มอสูงเหมือนเดิมนะเพื่อนนะเนี่ยนะ อยู่ที่มอสูงมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ คลิปครับ คลิปนี้มา ปลูกอ้อยนะเพื่อนนะเนี่ยนะคลิปนี้มาปลูกอ้อยนะ นี่นะ อีคลิปที่แล้วนะเพื่อนนะ ไม่ได้ถ่ายนะตรงนู้นก็ปลูกไปแล้วนะ วันนี้ก็มาปลูกนะเพื่อนนะปลูกอ้อยกัน ครับนี่นะกระแตะนะนี่นะเพื่อน เนี่ยนะ นั่นเพื่อนนะกระแตะ เนี่ย เอาอ้อยวางนะเพื่อนเอาอ้อยวางแล้วก็ ลายนะลายตามร่องนะเนี่ยนะเพื่อนนะ อันนี้คือขี้หมูนะเพื่อน เนี่ยนะลายตามร่องเนี่ยนะ นี่นะเพื่อน ลายตามข้างๆร่องเนี่ยนะทีละร่องทีละร่องมาเลยนะเนี่ย ลายตามร่องไปนะ แล้วก็โรยปุ๋ยเพื่อนโรยขี้หมูนะเพื่อนนะ โรยขี้หมู ตามยาวไปแล้วก็เอารถไถลูดนะลูดกบดินนะกบอ้อย เนี่ยนะ ทุกร่องเลยนะเพื่อนนะ นั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนเนี่ยที่ตัดอะนะ ตัดอ้อยนะ ตัดพันธุ์ก็เอามาลายตามร่องนะลายตามร่อง แล้วก็หว่านปุ๋ยนะเพื่อนหว่านปุ๋ยผสมขี้หมูนะแล้วก็ เอากระแตะ นะเพื่อนนะกระแตะเนี่ย กระแตะลูดนะ เพื่อนนะนี่นะ กระแตะลูดเอาดินกบนะเพื่อนนะ เนี่ยนะลายก็เอาใส่กระแตะนะเนี่ยนะใส่กระแตะแล้วก็นั่งอยู่ข้างบนกระแตะก็โยนตามร่องนะเนี่ยเรียงกันต่อไปเลยนะเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ครับ นี่นะเพื่อน ครับ นี่นะ พ่อสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์นะครับ
ว่าไงครับ
ร้อนไหมครับ
โอ้ เย็นสบาย
<laughs> เย็นนี่พ่อนั่งอยู่บนรถไถอะ <laughs> นี่นั่นเพื่อนนะ ครับ ครับคลิปนี้ก็มากัน4คนนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็มากัน4คนนะเพื่อน นะส่วนแม่ก็หว่านปุ๋ยนะเพื่อน พ่อ2คนก็ ขุดนะเพื่อนขุดนะ ไม่ได้ขุดสับนะเพื่อนสับด้วยนะ สับท่อนที่มันยาวๆอ่ะสับให้มันสั้นนะเพื่อน เขาว่ากันว่ามันไม่ขึ้นนะถ้าไม่สับอ่ะ สายมันสั้นนะเพื่อนแล้วก็เอาดินกบนะเพื่อนหว่านขี้หมูแล้วก็ดินกบ นะเพื่อนนะเนี่ยนะ เนี่ย ครับ นี่นะ ก็หว่าน แม่กำลังหว่าน หว่านขี้หมูนั่นเพื่อน พันธุ์ขอนแก่นนะเพื่อนนะ อ้อยอะ นี่นะ วิวสวยๆ เลยเพื่อน ร้อนนะเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายนะ แดดจ้าเลยนะ ร้อนนะเพื่อน ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ